ปุ๊บปุ๊บนั่น
ตบมือให้ปู่หน่อย
ดีไหมดีไหม มันตั้งแล้ว
อ่ะตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อยค่ะ
ตั้งแล้ว
ต้นต่อไปต้นต่อไปหอยต้นหนึ่งหอยต้นหนึ่ง
เอาอีกเอาอีกนะ
เอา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 ทำกับปู่แล้วทำกับปู่แล้ว
มาจับไว้เอาเจาะรู
อ่ะปู่เจาะรูปินเป็นคนใส่ใส่ให้ตรง
<laughs> ใส่ลูกใส่
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เลย
ต้นที่สามต้นที่สาม
จะเอาต้นนี้ไหม จะเอาต้นไหน
เอาไปเอาไป
ต้นใหม่ต้นใหม่ลูกต้นใหม่เร็ว
ต้นไม้เอาไปหลายๆต้น
ย่าปลูกเสร็จแล้วจะเหยียบไปเลย
ปลูกหลายๆต้นปลูกหลายๆต้นค่อยล้างมือดึงแขนเสื้อขึ้นลูก
สามแถวมา
ไม่เป็นไรให้เขาเล่นเลย
อึ๊บอึ๊บมา
น้องปินต้นต่อไปลูกเร็ว
ไปไปไป อ่ะทำดู
เริ่มสนุกนะครับเริ่มสนุกนะครับโอ้เอาให้ตรงลูกให้ตรงลูกเอาให้ตรงเอาใหม่จับใหม่จับใหม่เอาให้ตรงลูก
เอาให้ตรงรูสิให้ตรงรูให้ปู่พาทำให้ปู่พาทำ
โอ
อุ้ย้เก่ง
ยสุดยอด ตึ้งเห็นไหมเลย อยู่เลย เอาอีกไหม
เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ
อีก
อีกค่ะน้องปินช่วยงานค่ะ
อีก นี่ตัวนี้
ไปใส่รูนู้นค่ะลูกรูนู้นค่ะ
ตึ้ง
อ่ะตบมือให้คุณปู่ด้วยค่ะ
ต้องตั้งก่อน นี่มาทางนี้
มานี่ลูกมานี่ลูกอ่ะน้องปินใส่น้องปินเป็นคนเอาใส่รูค่ะน้องปินจับเอาใส่รูลูก
น้องปินใส่รูนะลูก
ให้ลงตรงรูนะคะ
เอาให้ตรงเลยโอ้พยายามแล้วพยายามแล้วโอ้ยสุดยอดสุดยอดเฮ็ดเองได้เลยลูก
ให้ตรงนะคะ เก่งเก่งค่ะเก่งเก่งค่ะ
เอาอีกเอาอีก
มาค่ะคนเก่งค่ะ อีกลูกอีกลูกคุณปู่เรียกแล้วค่ะ
เอาตัวนี้ เอา
เห็นรูนี้ไหมเอาใส่ให้ตรงรูนะลูก
หย่อนหย่อนให้ตรงนะ
ให้ตรงรูนะคะ
โอ้ย
เอ้ ยเก่งจังเลย
เอาอีกแล้วนี่เอาขาเอาเดี๋ยวมาย่ามาเอามาให้
ช่วยงานได้เว้ยช่วยงานได้เว้ย
เอามาอีก่
เก ง
เดี๋ยวตุ๊บ
นี่แหละให้เขารู้จักเรียนรู้ทำ
ปินช่วยงานได้เว้ย เนี่ยจริงๆเด็กชอบทำกิจกรรมอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเอา ฮะ
น้องปินอ้อมไปลูกปินเร็วทางนี้ลูก
อ่ะปินคะปินคะ
มาเดี๋ยวทางนี้
นี่ค่ะปินคะ ปูเอามาแล้วค่ะลูกปูเอามาแล้วค่ะ
นี่ ทางนี้นะเนี่ย
ย่อนเลย หย่อนให้ตรงรูนะ
โอ
โอ้โ
คะ
้
หเก่งแล้วว่ะตบมือให้ตัวเองด้วยตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองด้วย
สุดยอด ความฝัน
เอาอีกเอาอีกเอา
น้องปินตบมือให้ตัวเองก่อนเร็ว
เอาลูกเอาแล้วค่อยกลับมากินกับย่าเอาอีกปูอีกปูกับปูอีก
เอาอีกเอาอีก
โอ้ยพอดีกลับมาเดือนหน้าก็ โตแล้ว
ตูเนาะ
ได้กินแล้วเราอัปเดตเดือนหน้าพอดี
เอา
อ่ะรอนะคะรอปู่เจาะรูนะคะลูก น้องปินถือขึ้นมาดีๆลูกเห็นรูหรือยัง
ดูนะครับว่าเราจะกลับมาคราวหน้าเนี่ย
โอ้
ต้นคะน้าที่น้องปินปลูกเนี่ยนะครับ
ตรงเป๊ะเลย
เก่งมาก
จะโตมากขนาดไหนนะ
เอาถือไว้
โอเค มาดูต่อไปลูกต่อไปลูก
ลูก
เจ๊โอ้ยเจ๊นะครับยาเลยวันนี้
ปินคะ อ๋อ อยากทำกับย่าโอ้ยเก่งจังเลย
เก่งจังเลยวะ โอ้ลูกกูไง
ระวัง
ดีใจ
โอ้เจ๋ง
เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกน้องละเอาอีก
เอาอีกไหมคะ
จับห้วย
เอาอีกเอาอีกไปแค่นี้นี่
จับ
เอาน้องถือเอาน้องถือเอาเดี๋ยวย่าเจาะรูให้ลูก
กับย่านี่กับย่าเนี่ย
แขนไม่ถึง โอเค
นี่ลูก
ตัวนี้ตัวนี้
น้องเป็นนี่ลูกรู
โอเค
โอ้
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 เขาภูมิใจมากเลย
โอ้ยเก่งตัวหน่อยแต่ว่า
<laughs>
เออเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาอีกเอาอีก
เนี่ยเอาอีกนะลูกต้นนี้งามๆต้นนี้งามๆ
เอาอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดอยากเฮ็ด
เอาอีกลูกนี่ลูกรูลูก
อะไรให้เพื่อนเลยเดี๋ยวเขาไปเก็บข้าง
ไม่เป็นไร
โอ้
เอ
สุดยอดเลย
อ
สุดยอดสุดยอดเฮ้ยมาเก่งแต่ว่า
มองเขาปลาตลอดเลย
ให้ชมเขา
ให้ชมเขา
เอาอีกไหมคะ อีกไหมคะ
เอาอีกไหมลูกเอาค่ะบอกย่าก่อน
เอาอีกไหมเดี๋ยวยาย
ฝั่งนี้เลย
เอาค่ะ
ให้ปู่จอรู้ให้ปู่จอรู้ให้
ฝั่งนู้นแหละ
ฝั่งใกล้ๆนี่
อะไรลูก โอ้
โอ้
ยยันตรงรูตลอดเก่งมาก
อย่าเฮ็ดน้ำเลยดีไว้ล่ะ
เอาเดี๋ยว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกหาอีก
อย่าเพิ่งปีน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเนี้ย
เอากับปูเนี่ยลูก
เอากระปูค่ะเอาต้นสวยๆลูก
ไม่ใช่เดี๋ยวเอานี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้
เอาต้นใหม่ลูกต้นนี้ครับลูก
เห็นรูหรือยัง
แย่เลย
ปู่ทำรูไว้ให้แล้วค่ะ
เอาจับดีๆลูกจับดีๆครับจับดีๆครับเอามันมั่นมันมั่นเก่งมาก
โอ
เอ้อ
แล้วตัวเนี่ย
อาทิตย์เดียวไปว่า
อันปลูกซอยเนี่ย
เขียนอะไรมากเลย
หมดไป
แปลงนี้เป็นแปลงของน้องปินนะครับเราจะเขียนชื่อไว้
อ่ะ
ปักชื่อไว้
ปักชื่อไว้
เอา
เอาใส่ก่อนลูกเอา
เอ้า
ใส่ลูก
เอาใส่
ใส่ก่อน
ใส่ในรูลูก
ก่อนใส่ก่อน
โอ้ไม่ลงเลยอ่ะโอ้
เออเก่ง
เก่งมากเล
ไม่อ่ะ
ย
โอ้ช่วยงานได้เว้ยวันนี้เว้ย้
โอ เก่งไปเรื่อยตัวนี้
อันนี้แค่1 ขวบ 11 เดือนกับอีก
เอาอีกเอาน้องไปเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีก
15 วันนะครับ 16 วันแล้วครับผม
ว่ามันมีสองต้น
เด็ก 1 ขวบ
เงาะ
11 เดือนนี่เก่งกันขนาดนี
เอาไว้แถวหน้าหน่อย
้
อ๋อใกล้ๆนี่
เอาแถวหน้าลูกอยู่ไหนลูกลูก
ดูด้วยนี่ค่ะนี่ค่ะ เก่งมาก
เอ อ พอหรือยัง
พอหรือยัง
เอาอีกไหม
อ๋อ
เอาอีกไหมคะ
สนุกไหมคะสนุกไหมคะลูก
เอารูนั้นรูนั้นเลยลูกนี่ลูก
สนุกมากค่ะ
ตอนนี้
อยู่กับปูเลยลูก
น้องพี่ดูปู่ลูกดูปู่ลูก
โอ้โห
โอ้ เก่งจัง
เก่งจังเลย
เถอะ ฝั่งนี้นะบัดนี้นะ
เด็กก็อยากเล่นดินเล่นทรายแล้วแหละเรื่องปกติเร็วเนาะ
มาอยู่ทางนี้ลูกมาอยู่ทางนี้เดินมาทางนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มัน
น้องเป็นเดินมานี้
พ่อปานี่แหละไม่พาเล่นดินเล่นทรายเอง
ปินค่ะปินมาทางนี้ค่ะ
มาทางนี้ลูก
ปินมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวปู่เจาะรูให้ค่ะ
พ่อจ๋า
เดี๋ยวปู่เจาะรูให้ค่ะ
ให้ปู่ทำให้
เอาผักมาอีก
เอาผักมี
โอ้โห ยาวเลยครับยาวเลย
เลือกเอาเลยผักเลือกเอาเลย
ทั้งแปลง
ทั้งแปลงเลยเมื่อกี้จะเอาต้นเดียวนี่ได้ทั้งแปลงเลย
เอา
ปินจับสายลูก
โอ
เก่ง
เก
้
มากค่ะเก่ง
ิด
ย
ที่สุดในโลกเลยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวรอย่าไปเอาต้นดีๆมาก่อน
อันนั้นมันใบเล็กแล้วค่ะลูก
เอา
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
ก็ได้เอา ถือไว้
เอาปินถือไว้ลูก
เอาปินถือไว้ให้ปู่เจาะรูให้
อ่ะย่าเอาให้
นี่คือรองเท้าพร้อมสับเถอะวะ
แมวลูกเนี่ยลูกดูเอาอันเดียวลูก
รองเท้าสีฟ้าสวย
โอเค
เอาปินเห็นไหมคะปู่ทำให้แล้ว
เว้ย
โอ
ค่ะ
โอ้โหวางตรงเป๊ะเลย
้
อ่ะ
สุดยอดเลย
น้องปิดเลย
มาอีกมาอีก
อ่ะลูกอ่ะ
ปูกันหมด
นี่ลูก
นะ
อ่ะไป
ช่วงนี้มาบ้านขอนแก่นจะได้ใช้แรงงานเด็กตลอดเลยเรา ทั้งยกของส่งของโอ้ยตัวต้นไม้อีก
<laughs>
เยี่ยม
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะลูก
อ่ะลูก นี่ลูก
เอาเลยค่ะเอากับย่าค่ะ
ไปให้ปู่ทำให้
ตอนนี้
นี่ไงลูกนี่ไงลูกปู่ทำให้แล้วค่ะ
ไปเลย โอ
โอ้ยเก่งจัง้เล
ย
ย
นะ
เนี่ยลูกอ่ะ
ต่อลูกต่อเร็วให้เสร็จเลย
ให้เสร็จเลยลูก
อีกไม่กี่ต้นเอง
แปลงของต้องปิ่นนั่นน่ะ
เอามีอยู่นี่ตัวนี้
หนูดูด้วยค่ะ หนูดูรูด้วยค่ะ เก่งมากให้ตรงรูนะค้ะ
โอ อีกต้นนึงอีกต้นนึง
เก่งที่สุด เอาไปรับต้นกล้ากับย่าค่ะ
หมุนละหมุนละหมุนละ
เอาลูกเอาคนดี คนดีคนดี
แล้วหันมาหาปู่ค่ะ เดี๋ยวปู่ทำให้ค่ะ
ทางนี้ลูกทางนี้ลูกทางนี้
เออทางนี้ลูก
ปู่เจาะรูไว้ให้แล้วค่ะ
เมื่อยบ่
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อยบ่
แม่น
บรรจง
เสียง
บรรจงมาก
เสียงคือทางได้แล้ว
แม่นมาก แม่นมากแม่นมากแม่นมาก
เอาอีกไหมคะเอาอีกไหม โอเคพ่อจ๋าต่อมาเลยแต่แถวกลาง
ถึงไหมลูกถึงแขนถึงไหม
ถึงไหมล่ะแถวกลางถึงไหม
ไหวไหมล่ะ
เขียนถึงไหมเนาะ
ถึงไหมล่ะจับหลานไว้น้ำ
เอาเยอะ
<laughs>
<laughs>
แขนไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ค่ะ
เก่งมากค่ะ
แขนสั้นค่ะ
เราต้นกล้ากับย่าจ๋าเร็วคือเก่งแล้ว
ตัวนี้ว่างๆอยู่นี่ นี่ตัวนี้นะ
เอาลูกอ่ะ จับให้ค่อยลูกนะ โอเคเอาใส่รูลูกคนนี้ รูอยู่ไหนคะเอามองไม่เห็น
เก่งมากค่ะ
โอ
เก่งมาก
้ พอแล้ววันนี้
โอเคน้องปิน
พอแล้วบัดนี้ไปลูกไป
เสร็จ
เหนื่อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยเหลือร่องกลางน้องปินแขนไม่ถึงเดี๋ยวให้ย่า
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
เอาเป็นตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ปลูกให้ ตบมือลูกตบมือหน่อย
เอาอีก
เอาอีกอ่ะลูก
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
มันลูก
นู่นตรงนั้นแม่ตรงนั้นไปลายๆน่ะนะ
มาทางนี้ปู่นะปู่มา
ปิ้นขาปิ้นขาเดินไปฝั่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปปลายอีก 3-4 อัน
หนูเดินไปฝั่งนี้ค่ะ ตามย่าจ๋าไปลูก ตามย่าจ๋าไปลูก นี่ไงคะ
เข้ามานี่เข้ามานี่
ตรงนี้ลูก
เข้ามานี่ลูก
ม้วนไปเลยเนาะเล็กน้อย
เอาย่าจะให้
<laughs> สนุกมากค่ะ
เอาให้ปู่จอให้
สนุก
เอาปูเจาะรูให
ปู่จอรู้ให้
้ โอ้ยเก่งจังเล
โอ้ ยตรงเลยเห็นไหม
ยตบมือค่ะ เก่งมากลูก
คือแม่นแถวะ
เอาลูกอ่ะลูกเนี่ยอีกตัวโอ้ยลูกปู่ไงล่ะลูกละ
อ๋อเหรอ นี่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 
<laughs> หงายหลัง
นี่ลูกละ
ปินอยู่ฝั่งนี้ลูก
จอแล้วจอแล้วนี่
ปู่จอแล้ว
ปู่เจาะให้แล้วค่ะ ปู่เจาะให้แล้วค่ะ เก่งมาก
โอ้โหค่อยวางมากเลยนะ บรรจงมาก
วางไว้เรียบร้อยดีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ลูกอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรง่ายๆไม่เป็นไรจอ
นักรบเขาต้องมีแบบว่าล้มบ้างเล็กน้อย
ปู
ชุดทำสวนค่ะ วันนี้ชุดทำสวน
เออ อุ้ย
อุ้ย ข้างล่าง
ไกลไปเป็น
<laughs>
เนี่ยลูกอีกต้นหนึ่งลูก
อ่ะไข่ดำ
อีกต้นหนึ่งค่ะ
ในลูกหนึ่ง
เลือดมาให้แล้วอ่ะ
ในลูก นี่
พอแล้วเหรอ
ในลูกอีกต้นหนึ่งลูกต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่งลูกอีกต้นหนึ่งอีก2ต้นลูกจะเสร็จแล้วค่ะ
นี่ไงคะนี่ไงคะ
สองต้น
เก่งมาก เก่งมากค่ะ
อีกต้นหนึ่งลูกอีกต้นหนึ่งใส่รู
สุดท้ายค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้โ
โอ้โห
โอเค
ห
เก่งอะไรขนาด
น้องปินเก่งมากนะครับวันนี้ปลูกคะน้าได้ 1แปลง
เก่งมากหมดแล้วบัดนี้ หมดแล้วออกมาลูก
โอเค แปลงนี้นะครับเดี๋ยวอีกเดือนหน้าเราจะมาอัปเดตกันว่าจะสวยงามพร้อมรับประทานขนาดไหนน้องปิน น้องปินจ๋า บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบา
บ๊ายบาย จุ๊บด้วยได้ไหมคะ
ย
จุ๊บจุ๊บ
โอ้
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยค่ะโอเค
ยเก่งที่